อยากให้พี่บอยพูดถึงการมาร่วมงานผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในทางการแพทย์
ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานกับทางเอสล่านะครับผมก็เป็นบริษัทที่นำเข้านะครับผมเรียกว่า เครื่องแล้วกันเครื่องที่ใช้ในการดูแลผิวพรรณผิวหน้านะครับสำหรับใช้ในคลินิกนะครับเสริมความงามต่างๆอะไรเงี้ยก็
อืม
วันนี้ก็ถือว่ามาก็ตรงจุดเหมือนกันเราก็เป็นหนึ่งใน ผู้บริโภคเพราะว่าใช้ฉ่ำอยู่ครับผม
เออ
ก็ยุ่นได้ด้วยวัยเนี่ยเนาะ
เออ
41แล้วอะไรเงี้ยความจริงแล้วก็คือผมว่า
อืม
แต่ก่อนเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่าพวกนวัตกรรมในการดูแลผิวพรรณหรือว่าอย่างที่เครื่องทำหน้าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบเฉพาะกลุ่มผู้หญิงหรือว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็ต้องเป็นคนที่แบบในวงการเป็นดาราแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อ่ะเวลาเราไปคลินิกเราเห็นหมดอ่ะผู้หญิงผู้ชายคนทั่วไปทุกคนก็ ดูแลตัวเองนะครับแล้วมันก็
อืม
ยิ่งอายุเยอะเนาะแล้วพอมันมีนวัตกรรมอะไรต่างๆที่มันสามารถย้อนวัยให้กับผิวเราได้อ่ะเราก็ทำแล้วมันก็ดีครับ
ด้วยความที่เป็นผู้ชายเราซีเรียสส่วนไหนที่สุดในใบหน้าของเรา ถ้าจะต้องเลือกครับ
ส่วนใหญ่ผู้ชายใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องของริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมความหย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำแล้วมันดูสามารถย้อนวัยได้ เราก็ทำครับผม
อย่างเวลาไปเจอผู้เชี่ยวชาญเราขอคำปรึกษาหรือคำแนะนำยังไงบ้างถ้าจะ
อ๋อแน่นอนคือไอ้เครื่องพวกนี้นะครับก็คือไม่ใช่ว่ามีแล้วใครก็ทำได้แต่ว่าต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้วยที่เขาจะแนะนำให้เราได้ว่าเครื่องแบบไหนถึงจะตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาให้เราได้เพราะถ้าเกิดว่าเราไปใช้เครื่องที่มันไม่ตอบโจทย์หรือว่าใช้เยอะเกินอะไรที่มันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำครับ
อืม
ตอบดีไหมตอบดีไหม
ดีดีให้พี่บอยฝากครับว่าฝากผู้บริโภคถ้าจะเลือกเครื่องกับเลือกหมอต้องเลือกยังไง
ก็ง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าจะไปทำหน้าเนาะดูแลผิวพรรณนะมันก็เป็นรูปร่างหน้าตาของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แน่นอนก็ต้องปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์รวมถึงเครื่องนะครับที่ได้มาตรฐานนะอย่างเอสล่าเนี่ยเขาก็นำเข้าเครื่องที่ได้มาตรฐานจากต่างประเทศตรงนี้เราก็สบายใจอุ่นใจครับก็ต้องประกอบคู่กันไปนะครับเพื่อหน้าของเราครับ
ใครโกงเงินเราลูก
ของเรา
อย่าบอก
ใครโกงอะไร
เอาอะ
บอกว่าเกิดอะไร
อธิบายที่มาก่อนทำไมอยู่ดีเราตัดสินใจโพสต์เพราะว่าดูจากคำว่าเราไม่อยากโพสต์ไม่อยากจะ
ใช่ คืออย่างนี้ละกันผมอะ ตลอดในชีวิตผมอะ ผมก็มีคนที่ติดเงินเราอะเอางี้ ก็มีเรื่อยๆนะครับ แต่ผมไม่เคยอยากที่จะออกมา พูดผ่านสื่อเลยผมก็ ไม่ได้เคยอยากทำให้มันเป็นเรื่อง ทุกวันนี้ก็มีคนที่
ยืมเงิน
ติดเงินเราใช้คำว่าติดเงินแล้วกันครับก็มีอยู่หลายเจ้านะครับผม แต่คือผมก็ เลือกที่จะเงียบมาตลอดอ่ะรู้สึกว่าถ้าไม่จำเป็นไม่อยากจะใช้วิธีออกมาทวงผ่านสื่อเพราะว่าพอทวงผ่านสื่อเดี๋ยวคนก็จะตีความกันออกไปหลายอย่างเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะตีความยังไงบ้าง แต่ว่ากับเคสเนี้ยคือผมรู้สึกว่ามัน ประกอบด้วยหลาย ๆ เหตุผลนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ผ่านกระบวนการการติดตาม กันมานาน แล้วก็ มีการรับปากแล้วก็ผลัด แล้วก็ตามตัวยาก แล้วก็ตามตัวได้ แล้วก็รับปากแล้วก็ผลัดก็ตามตัวยากก็ตามตัวได้เนี่ย
ก็คือก็
วนอยู่อย่างเงี้ย
ผัดวันประกันพรุ่งเหรอ
เป็นลูปอยู่อย่างเงี้ย มานานหลายเดือนแล้ว จนผมรู้สึกว่าอ่ะผมก็ตามด้วยตัวเองไม่ได้ผล ผมก็เริ่มติดต่อทนาย ให้ทนายตาม ก็ ยังไม่ประสบผลสำเร็จ ผมเลยรู้สึกว่าสุดท้ายผมอาจจะต้องพึ่งสื่อมั้งในการที่จะช่วยตามให้ทุกอย่างมันจบ ตามที่คุยกันไว้อะไร
อันนี้สามารถบอกได้ไหมว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรเอาที่คร่าวๆไม่ต้องลงรายละเอียด
เป็นการทำธุรกิจครับผมโอเค เพราะฉะนั้นเคสนี้ไม่ใช่การยืมเงิน แต่ว่าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจลงทุน
เออ
ครับ
อ่ะเห็นบอกว่ามันเป็นล้านเลย
ถ้าเอาจริงๆแล้วก็คือยอดอ่ะมันอยู่ที่ประมาณนะครับ ใช้คำว่าประมาณ 13 ถึง 14 ล้านครับผม
เป็นหลักสิบ
ใช่
อันนี้อ่ะบอยช่วยแจ้งหน่อยมันเกิดจากอะไรใน13 ล้าน14 ล้าน
ก็คำจริงครับง่ายๆเลยก็คือเป็นการลงทุน เราเวลาเราลงทุนทำอะไรไปเนี่ย พอลงไปปุ๊บพอ จบงานมันก็จะมีการ
เจ็ก
เรียกว่าอะไร
เงินปันผล
ปันคืนอ่ะปันเวลาปันคืนก็ปันมันต้องปันทุนกลับมา
ทำเงินต้น
อ่ะแล้วก็กำไรหรือขาดทุนก็กำไรขาดทุนก็เอามาหักกับไอ้เงินต้นอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืมอืม
ไอ้ตรงที่ผมลงไปเนี่ย มันควรจะต้องกลับมา เมื่อ 6 ถึง 7 เดือนที่แล้ว
อืมเมื่อกลางปีที่แล้ว
ใช่
การลงทุนนี้เริ่มลงทุนตั้งแต่เมื่อไหร่
ลงทุนก็ช่วงในละแวก2 ปีนี้2 ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผม
อืมแล้วครั้งที่บอยทวงล่าสุดที่ได้คุยกับเขาเป็นตัวตนเขาให้เหตุผลว่าอะไร
คือ ผมจะบอกอย่างนี้ คือไอ้ที่เขาตามตัวยากก็ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าตามตัวไม่ได้เลย สุดท้ายก็มีการติดต่อกันได้ แต่ว่า มันเหมือน พอรับปากว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ว่าจะชำระแบบนั้นแบบนี้ พอถึงเวลาก็ พอถึงวันสมมติเช่นผมบอกว่าโอเค เดี๋ยววัน สมมติวันนี้วันอะไรครับ
วันอังคาร
วันนี้วันอังคารผมบอกโอเค เดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนเวลานี้พี่ช่วยส่งมาให้ผมหน่อยว่าพี่จะตกลงชำระผมในยังไงบ้าง โดยเงื่อนไขอย่างนี้นะโอเคเขาทำมาให้พอทำมาให้ปุ๊บมันก็ไม่ตรงกับที่คุยกัน มันก็เหมือนกับต้องเสียเวลาไปอีกอ่ะนัดใหม่ คุยใหม่ พอทำเป็นตัวแผนมาใหม่ก็ไม่ตรงกับที่คุยกันอีกมันเหมือนกับมันโดนผลัดไปเรื่อยๆอ่ะ
อย่างวันนั้นที่ลงทุนไปเขาบอกไหมว่ามันเป็นมีความเสี่ยงหรือว่าบอยคิดว่ามันก็เป็นการลงทุนปกติเหมือนเราซื้อฉลากอะไรอย่างนี้
ไอการลงทุนนะครับผมไอเรื่องความเสี่ยง ขาดทุนกำไรไอ้พวกนี้ผมรู้อยู่แล้วแหละการลงทุนมันก็มีทั้งขาดทุนกำไร แต่ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องขาดทุนกำไร
อืมอืม
มันเป็นเรื่องที่ว่าเงินที่ผมลงทุนไปแล้วผมต้องได้คืนมา
เออ เออ
มันไม่ได้คืน
ก็คือทั้งเงินต้นแล้วก็เงินปันผล
ใช้คำว่าเงินต้นกับเงินปันผลถูกต้อง
เอ่อ
ถูกต้องถูกต้องใช้คำนี้
แล้ว
เงินมันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องถึงขั้น ลงขึ้นศาลเพื่อฟ้องร้อง
ก็ ผมอะอย่างที่ผมบอกแหละผมทวงมาหลายเดือนเนาะคนเคยทำธุรกิจด้วยกันอะผมก็ไม่ใช่เป็นคนใจร้ายแบบใช่ระกรรมอยู่แล้ว ความจริงถ้าเกิดมันเลยกำหนดปุ๊บผมสามารถใช้วิธีทางกฎหมายได้เลยแต่ผมก็ปล่อยให้มันล่วงเลยมา ด้วยการที่เขาบอกว่าเขาลำบากตรงอย่างนู้นอย่างนี้ผมก็เนี่ยเลยมาหลายเดือนจนผมรู้สึกว่าอ่ะหลายเดือนแล้วอ่ะ ก็ยังมีการผัดผมเรื่อยๆผมก็รู้สึกว่างั้นผมต้องเริ่มใช้วิธีทางทนายแล้วแหละอาจจะต้องเข้าทางกฎหมายที่มาทำหนังสือตกลงกันอะไรก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่เป็นที่เห็นนะครับพอใช้วิธีทางทนายแล้ว ก็ยังมีการผลัดไปเรื่อยๆอีก ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยผมคงต้อง พึ่งสื่อแล้วมั้งในการต้องออกมาพูดอ่ะเพราะว่า มัน ทุกๆอย่างอะครับผมว่าผมก็อารมณ์อร่วย หยวนๆให้เขาช่วยเหลือเขา แต่ทุกอย่างมันมีขีดจำกัดของมัน
หลังจากโพสต์ไปมีเขาได้ติดต่อกลับมาบ้างไหมครับพี่บอย
อืม
ผมโพสต์2 ครั้งใช่ไหม ก็คือผมโพสต์ ก็คือเมื่อวันศุกร์ ตอนกลางคืนเพราะว่าความจริงแล้วอ่ะวันศุกร์อ่ะผมมามีนัดเพื่อเซ็นเอกสารกับเขาแต่ก็คือเอาเป็นว่า
อ่าใช่
ไม่ได้เซ็นกันแล้วกัน ก็วันศุกร์ผมก็เลยโพสต์ไปอย่างนั้นว่าผมไม่รู้จะทำไงแล้วตามตัวไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รับสายผมตั้งแต่วันศุกร์ไปแล้ว เสาร์อาทิตย์อ่ะผมก็ไม่อยากตามผมก็เห็นว่าเป็นวันหยุดก็ยังไม่อยากตาม อ่ะ
ใจดีเนาะ
ใจดีเนาะ
ก็รู้สึกว่าเป็นวันครอบครัวแล้วกัน
ก็คือตามในเวลาราชการ
เออ
เวลาราชการ
ความจริงแล้วคือการตามเงินมันไม่มีวันหยุดอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าอ่ะเสาร์อาทิตย์ก็หยุดไปผมไม่ตามพอมาเมื่อวาน เขาก็ยังไม่โทรมาผมก็เลยโทรไป ครับก็ตามตัวกันอยู่สักพักนึงไม่ได้ตามได้ง่ายๆทันทีอะไรอย่างนี้ ครับก็เมื่อวานก็ได้คุยกัน จน ก็เหมือนว่าจะโอเคแหละแต่สุดท้ายพอที่ผมพิมพ์อีกทีเมื่อคืน เพราะว่า พอผมพิมพ์ข้อตกลงเข้าไปในไลน์เพื่อให้ต้องการเป็นหลักฐานว่าคุยกันแล้วนะว่าคุยกันแบบนี้อะไรเงี้ย รบกวนช่วยรับทราบให้ผมหน่อย เขาก็ไม่รับทราบให้ผม
ก็คือไม่ตอบ
ใช่ผมก็รอครึ่งชั่วโมง ผมก็พิมพ์อีกครั้งหนึ่งเขาก็ไม่ตอบผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าตามในนี้ไม่ได้ผมก็ขอตามใน story กันแล้วกัน
อืมเรามี limit ไหมว่าแบบ
แค่นั้นเลย
เขาจะต้องคืนเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เรามี deadline เขาเมื่อไหร่เรา
อ๋อ เขาขอผ่อนชำระแหละครับ ในระยะเวลาที่ก็นานพอสมควร ครับก็แต่ผมว่าผมก็ใจดีมากอะระยะเวลาที่ผมให้
บอก นอกจากเรามันมีคนอื่นที่โดนเหมือนเราไหมครับกับการลงทุนครั้งนี้
เคส
ก็การลงทุนครั้งนี้ก็ เป็นผมกับคุณธนา ก็คือหน่องครับผม
อ่ะ
ก็คือน้องชาย
13 ก็คือ 13 14 ล้าน
ก็คือสองคนอันนี้รวมกัน
อ๋อแต่ว่า คุณหน่องไม่ค่อยเสียหายอะไรเพราะว่าเงินลงทุนทั้งหมดนี่เป็นเงินกับผมเอง
โอเค
อันนี้ แล้วคุณหน่องเสียหายตรงไหนบ้าง
ก็คือหมายถึงว่า คุณหน่องเนี่ยเวลาลงทุนอะไรพวกเนี้ย ผมทำกับหน่อง ถ้ากำไรอ่ะเดี๋ยวแบ่งครึ่ง
อ๋อ
ถ้าขาดทุนก็ขาดทุนคนละครึ่งแต่ผมมาเป็นคนออกเงินเป็นเอาง่ายๆคือเป็นนายทุนให้
บอยคนเดียว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วคือถ้าเกิดไม่ได้เงินคืนคือผมโดนเองไม่เป็นไรนี่เป็นเรื่องในบ้านผมกับน้องไม่มี
อ๋อ อันนี้คือเขาเป็นคนในวงการหรือเป็นคนนอกวงการหรือยังไง
เขาไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักแสดงครับแต่เขาก็ทำงานเกี่ยวกับ
วงการในวงการ
ในวงการบันเทิงไปถึงทำงานในส่วนของเบื้องหลังอะเอาอย่างนี้
พี่บอยจะให้ทนายเข้ามาช่วยยังไงไหมคะหรือใช้กฎหมายเข้ามาช่วยยังไง
ก็ตอนนี้ผมก็เนี่ยสุดท้ายผมอย่างล่าสุดเลยก็คือผม คุยกับเขาเมื่อคืนว่าโอเคไอสิ่งที่เขาแบบยื่นข้อเสนอมาว่าจะชำระอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยที่แบบมันมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆตลอดเวลา มันได้ข้อตกลง final แล้วเมื่อคืน ผมจะทำการนัดเจอเขาวันพฤหัสนี้ กับทนายเพื่อให้ทำหนังสือ เซ็นว่าเขาจะ
ยินยอม
ยินยอมชำระผมอย่างนี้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 จนถึงเมื่อไหร่ ก็ผมก็หวังว่า มันจะไม่มีการผลัดหรือว่า
อืม
มีอะไรมากกว่านี้แล้วอะ
แล้วถ้ามันผิดจากคำพูดที่เขา
อืม
ก็สุดท้ายถ้ามันก็อย่างที่ผมบอกเนาะทุกอย่างมันมีผมอะ อารมณ์อร่วยให้เขาหยวนหยวนให้เขา เรียกว่าอะไร ขยายเวลาให้เขานู่นนี่นู่นนี่ผมขยับมาให้เขามาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันมีขีดจำกัดถ้ามันถึงจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ผมไม่สามารถที่จะขยับให้เขาได้แล้วอ่ะ ก็คงต้องไปถึงกระบวนการทางกฎหมายก็คงต้องไปก็คงไปทางศาล
บอยรู้สึกไงบ้างว่าความใจดีของเราแต่ว่ามันทำลายตัวเราเอง
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมก็ไม่อยากจะมา อวยตัวเองว่าตัวเองใจดี แต่คือเราเป็นอย่างนี้มาตลอดมั้งคือ เช่นพอมีคนที่เขาแบบต้องจ่ายเงินเราอะ
อืม
แต่เขาก็มาบอกเราว่า
ผัดผ่อน
เขาไม่มีจริงๆแล้วเวลาติดต่อไปอันนี้ไปถึงเคสอื่นด้วยนะ
เออ
ที่ผ่านมา
แล้วเขาก็ยังไม่ได้หายไปไหนอะเราก็ เข้าใจเขาในประมาณหนึ่งอะแต่เราก็อยากให้เขาเข้าใจเราในประมาณหนึ่งเหมือนกัน
อืม
นะครับอย่างเช่นเงินก้อนเนี้ยคือผมก็ทำธุรกิจอะเนาะ ไอ้เงินก้อนเนี้ยที่ผมอะไม่ได้ ยังไม่ได้วนกับเงินวนกลับมาในช่วงระยะเวลาที่มันควรจะกลับมาเนี่ย ผมก็เสียหายกับธุรกิจอื่นไปแล้ว อย่างเงี้ยผมก็
มันก็สะดุด
ผม ถูกต้องผมก็เสียหายเป็นตัวเงินด้วยอะกับธุรกิจอื่นไปแล้วอะไรเงี้ย คือผมก็ ไม่ได้ว่าใจดีหรอกแต่ผมก็อยากให้ ก็คืออะไรที่พอจะยืดหยุ่นได้อะไรพอจะช่วยได้ผมก็เต็มที่อะครับแต่ว่าทุกอย่างมันก็มีขีดจำกัดอย่างที่บอก
ไม่งั้นสุดท้ายแล้ว ทำใจไว้ไหม
ก็หวังว่าจะได้เงินกลับมาคืนครับคือก็ไม่แล้วความจริงก็ไม่ได้อยากที่จะต้องไปถึงกระบวนการทางศาลด้วยแต่ถ้ามันจะเป็นจริงๆก็คงต้องไปทางนั้น
พี่บอยครับแล้วในตัวสัญญาแบบว่ากำหนดแบบใช้หนี้ผ่อนผันเนี่ยเรากำหนดไว้กี่ปีครับ
อันนี้ผมขอไป detail แล้วกันแต่ว่าผมก็ กล้าค่อนข้างที่จะกล้าพูดว่าผมให้เวลาเขาในการผ่อนชำระเป็นระยะเวลาที่พอสมควร
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมกับการทำธุรกิจแล้วเจอ ก้อนใหญ่ขนาดนี้
ถ้าเกิดว่าเรื่องของการโดน ก็น่าจะใหญ่สุดแต่ถามว่าที่ผ่านมา มีคนที่ต้องชำระเราอ่ะเป็นแบบเป็นหนี้เราอ่ะในหลักล้านอ่ะ ก็มีอ่ะ
อืม
ตอนนี้ก็มี แต่
ซึ่ง
ผมก็ไม่อยากพูดเพราะว่าเขาก็ยังสามารถทำให้ผมติดต่อได้
อ่า
แล้วเขาก็ดูมีความพยายามอะไร
แล้วเขาก็จะใช้เรา
อ่าซึ่งเขาทยอยใช้ไหมเพราะที่ไม่ใช่คนนี้พี่บอย
ก็ ทยอยมา ทีละนิดละหน่อย
อ๋อ
แต่ผม ก็ไม่อยากพูดคือ
อ่า
ถ้าไม่จำผมถึงบอกไงว่าถ้าไม่จำเป็นอ่ะผมก็ไม่รู้จะพูดเรื่องพวกนี้ทำไม
ไม่งั้นพี่ถามว่าหลังจากนี้ไปจะถ้าต้องใช้เงินก้อนใหญ่นี้บอยจะต้องระมัดระวังตัวแค่ไหนหรือมันมีความระแวงความกลัวไหม
ความจริงแล้วผมเนี่ยเป็นคนย้ำคิดย้ำทำอยู่แล้ว
อืม
ผมอ่ะ โคตร
ระมัดระวัง
ระมัดระวังเลยผมโดยเฉพาะเรื่องการใช้เงินอ่ะ ผมแม่งโคตรแบบ คิดถี่ถ้วน ไต่ตองให้ดีหา connection ว่าคนนี้ไว้ใจได้ไหมตรงนี้ผมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
อืม
ข้อมูล
เกือบจะเป็น perfectionist ในเรื่องพวกนี้เหมือนกันน่ะต้องแบบระวังตัวมากที่สุดอ่ะแล้วสำหรับเคสเนี้ยไอ้เคส13-14 ล้านอ่ะ ผมก็มั่นใจว่า ในตอนแรกว่ามันไม่น่าจะเกิดอะไรแบบนี้ได้
อืม
เพราะว่า เขาก็ดูมีความน่าเชื่อถือมาก
อ่ะ
แต่สุดท้ายมันก็เกิด ผมว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะเนาะ ก็เขาถึงบอกกันว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงหมดแหละ
แต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ใช้หรือไม่มีโอกาสจะเปิดเผยไหมว่าเขาเป็นใครหรือว่า
เหมือนเขาหนีเลย
ไอ้เรื่องเปิดเผยอ่ะผมว่ามันก็เป็นเรื่องของทางกฎหมายด้วยเนอะอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
มัน เออ ค่ะ อืม
แต่ความจริงถ้าเกิดว่าผมพูดออกไปว่ามันเป็นธุรกิจอะไรอ่ะ
อืม
ผมว่าคนก็คงจะพอรู้แหละ แต่ทีเนี้ยคือผมก็บอกเขาไปว่า ถ้าเซ็นข้อตกลงแล้วเนี่ย ผมขอให้มันตรงตามเวลาแล้วก็ตรงตามข้อกำหนดเพราะว่าถ้าเกิดว่า มันมาถึงจุดที่ว่าถ้าคุณผิดชำระผมแม้แต่งวดเดียวอ่ะผมก็ขออนุญาตส่งไปถึงตามกฎหมายทางศาลเลย
อืม
ยื่นคำขาด
ใช่เพราะว่าผมยื่นคำขาดเขาไปหลายครั้งแล้วครับแต่คำขาดของผมมันคงไม่ศักดิ์สิทธิ์มั้งเขาถึงแบบ หรือเขาอาจจะเห็นว่าผมใจดีอย่างที่พี่บอกอ่ะเขาก็พยายามที่จะแบบผลัดผมมาเรื่อยๆแต่อย่างที่บอกตอนนี้ผมว่ามันถึงจุดที่ผมจะต้องทำทุกอย่างให้มันเด็ดขาดจริงๆแหละ
ค่ะ อืม
บอยก็อยากถามเรื่องวันใหม่
ขออีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องวันใหม่
วันใหม่
ที่เรารู้สึกว่าน้องไม่ให้ไปดูหนังด้วย
มาถึงวันนี้จนได้ที่โดนปฏิเสธ
เปลี่ยน feeling กับนึง
<laughs>